สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเรื่องเล่าคุณแม่ลูกสี่นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักกันนะคะ คุณแม่ชื่อแม่กุ๊กไก่ค่ะ และนี่คือ
พี่เวอร์ค่ะ
พี่เวอร์ค่ะเวโรนิก้านะคะ เป็นลูกสาวของคุณแม่เอง คือวันนี้นะคะ คุณแม่ก็เพิ่งดูข่าว แล้วก็ทำให้เกิดความสงสัยว่า ลูกสาวของเราจะคิดยังไงนะคะ เกี่ยวกับข่าวนี้นะคะ ล่าสุดเลยเนี่ยแม่เห็นข่าวมาว่ามีเด็กนะคะ ตอนเนี้ยในกลุ่มอายุตั้งแต่ 10 ถึง 14 ปีนะคะ มีการตั้งครรภ์คือเพิ่มขึ้นจำนวนเยอะมาก จนทางเกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะต้องมาประชุมกันเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ ดังนั้นนะคะ ในมุมมองของเราเองเนี่ย เราคิดว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนคะทำไมเด็กวัยเนี่ยถึงตั้งครรภ์ได้ จริงๆแล้ว10 ขวบเนี่ยเขายังเป็นวัยเด็กอยู่เนาะแต่ด้วยความที่แบบว่าอาจจะพัฒนาการทางด้านร่างกายเจริญเติบโตเร็ว หรือว่าทางด้านสื่อหรืออะไรก็ช่างนะคะ ที่ทำให้เด็กเกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่สมควรแก่เวลาขึ้นนะคะ อยากจะทราบว่าพี่ว่าคิดว่ามันมีปัญหาตรงไหนคะ เพราะอะไรถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเยอะมากในประเทศไทย และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วย
คงอันแรกคงเป็นโซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เห็นมาเยอะมากเลยเนาะ
เพราะเด็กอายุพวกประมาณ10ใช่ไหมคะถ้าเข้าโรงเรียนเขาก็จะไม่สอนเรื่องพวกนี้เพราะเขาคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลา
โอเคค่ะ คิดว่าเขายังเด็กไป แล้วก็เขาก็เลยแบบไปเสพสื่อ
อืม
โซเชียลมีเดียเขาก็ไปใช้สื่อเนาะเพราะจริงๆเราก็เห็นเยอะนะคะ ช่วงนี้แบบพอมีรีฟใน Facebook
TikTok Reef Instagram แล้วใน Facebook แล้วบางทีก็ใน
ใช่
YouTube
คือตอนนี้เอาจริงๆนะคะในรีฟอะคืออันตรายมากแม่เจอบ่อยมากเลยนะคะ ที่แบบว่าเป็นคลิปสั้นที่เหมือนกับว่าเขาทำเป็นสองแง่สองง่ามอะซึ่งเขาไม่ได้เหมือนกับฟิลเตอร์ก่อนที่จะเอามาลงใช่ไหมคะเขาก็ boost หมดเลย
เพราะเขาไม่จำกัดว่ามันต้องสำหรับแบบ
อายุเท่าไหร่
ผู้ชมอายุเท่าไหร่เขาแบ่บไม่ได้จำกัดก็
ใช อันนี้ค่ะคือการเป็นการเข้าถึงที่อันตรายมาก ก็เลยทำให้เด็กอะค่ะเรียนรู้ไวมาก
เป็นแบบ
แล้วบางทีอย่างด้วยในวัยที่10 ขวบถึง14อะการป้องกันตัวอะไรของเขาอะเขาก็ยัง
ถ้าอย่างพวก health education จะคุยเรื่องแบบพวกป้องกันตัวแบบนี้มันต้องเริ่มประมาณ12ขึ้นไป
ไม่ดีมาก ค่ะ
แต่อันนี้10ขวบมันครูคงยังไม่ได้สอนแบบถ้าเข้าโรงเรียนใช่อะ
คิดว่ายังเด็กอือฮึ
เขายังไม่ได้แบบ educate เกี่ยวกับพวกนี้
ค่ะ แล้วคิดว่าการศึกษาของไทยเนี่ยเขาขาดอะไรไปจริงๆเขาก็สอนเนาะแต่เขาสอนช้าไปนิดนึงอาจจะด้วยความที่คิดว่าเด็กอะยังเล็กอยู่แต่จริงๆก็ควรจะสอนตั้งแต่อายุน้อย
แล้วมันจะเป็นแบบช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกันด้วยอย่างที่อเมริกาเขาอาจจะแบบมี limit time เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียส่วนมากเขาจะพวกแบบเขาจะ strict หน่อยเกี่ยวกับพวกนี้เพราะ พวกแบบช่วงเด็กๆของเขาเขาส่วนมากเขาจะออกไปทำกิจกรรมกัน ไม่ได้เหมือนแบบเด็กไทยที่แบบไม่ค่อยทำกิจกรรมนะคะแต่ส่วนมากจะอยู่แต่บ้าน
ค่ะ เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมคะดังนั้นการเสพสื่อมันก็เลยเยอะขึ้นแล้วอย่างในส่วน เกี่ยวกับ health ที่หนูเคยเรียนมาใช่ไหมคะเขาจะพูดถึงอะไรเพราะอะไรมันทำให้เราไม่ได้อยาก เรารู้เพราะอะไรเราถึงรู้ว่า เราสมควรทำหรือไม่สมควรทำเขา
สิ่งนี้ควรทำหรือไม่ควร
educate หนูยังไง
life planning แล้วก็ consequences
แล้วก็ มีอะไรคะ life planning มันก็จะรวมถึงเรื่อง boundaries เนาะ
ใช่น่า life planning มันจะ plan เกี่ยว มันต้องมาจากconsequences เรื่องที่จะเกิดขึ้นก่อน
ค่ะ
แล้วก็ life planning
อ่าฮะ ดังนั้นอย่างของคนไทยอ่ะอาจจะไม่ได้บอกว่าหลังจากที่ถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องรับภาระอะไรบ้าง หรือมันจะมีอะไรเกี่ยวข้องอีกบ้างที่จะหรืออะไรที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นแล้ว มันก็เลยทำให้หลายๆคนก็คิดว่าโอเคก็แค่ป้องกันทั้งหมดทั้งมวลก็อาจจะเป็นการดูแล ของพ่อแม่ด้วยเพราะว่าเด็กบางคนเขาก็คือยังเด็กแล้วเขาก็ไม่ทันเหตุการณ์
ไม่มีแบบ knowledge เกี่ยวกับพวกนี้
ใช่ ไม่มีความรู้ในการป้องกันหรือบางทีเขาอาจจะแบบ คืออยากลองอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่หักห้ามใจการที่ไม่ได้หักห้ามใจก็มาจากอะไรคะ
knowledge
knowledge เพราะว่าเขาไม่ได้คุยกันตั้งแต่แรกว่า consequence หรือเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากมีเพศสัมพันธ์มันมีอะไรบ้างซึ่งโรคติดต่อหลังจากการมีเพศสัมพันธ์คือมันเยอะมากแต่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะข้อผิดพลาดอะที่เรามองแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้มันก็เกิดจากการศึกษาที่เราให้ข้าม step เราบอกแค่ป้องกันอะแต่เราไม่ได้บอกว่าเพราะอะไรถึงเราต้องป้องกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราให้จิตสำนึกเขาว่ามันจะมีอะไรติดตามมาหลังจากที่คุณมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าเขาอาจจะมีโรคหรืออาจจะมีอะไรอีกก็ได้ที่เรามีแฟนอะความรักเป็นเรื่องสวยงามนะคะแต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะมีอะเราก็ต้องเลือกที่จะสูญเสียบางอย่างไป อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ต้องดูว่าพวกแบบ เวลา time
time แล้วก็
freedom
ใช่ <laughs> อันนี้คือห่วงมากเลย freedom คือหลายๆอย่างค่ะถ้าเกิดสมมติว่าลูกสาวมาคุยเรื่องเนี้ยเราจะคุยกันก่อนเลยว่าโอเคถ้าเกิดว่ามีแฟนปั๊บนะคุณคิดว่าคุณใช้เวลากับครอบครัวพอหรือยัง คุณคิดว่าคุณใช้เวลากับเพื่อนที่คุณรักพอหรือยังคุณใช้เวลากับสิ่งที่คุณสนใจอ่ะพอหรือยังเพราะว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะถ้าคุณมีแฟนอ่ะคุณก็จะไม่สนคุณต้องแบบเอาสิ่งพวกนี้ที่คุณรักอ่ะคุณต้องไปไว้ที่หนึ่งนะแล้วก็คุณก็ต้องให้เวลากับแฟนคุณแล้วทีเนี้ยมันก็จะมาถึงเรื่องการมีเพศสัมพันธ์พอการมีเพศสัมพันธ์ปั๊บเราก็ต้องเราไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นอ่ะเขาไปผ่านใครมาบ้าง แล้วโลกของผู้หญิงอ่ะมันมีอะไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่เราควรจะบอกให้ ผู้หญิงรู้ไว้ก่อนแล้วรู้จักปฏิเสธแล้วต้องบอกผู้ชายด้วยว่าการที่เขา
มันต้องมี consent
ใช่ค่ะ ก็คือว่าพอเราบอกลูกชายว่าเนี่ยเวลาเราทำแบบเนี้ยเราเปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆมันจะทำให้เราอ่ะเป็นพาหะได้นะคุณสามารถเป็นพาหะที่จะนำโรคอ่ะไปสู่คนอื่นคุณสามารถสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นได้นะ
อืม
ดังนั้นมันต้องอยู่ที่จิตสำนึกด้วยค่ะ โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะยาวเพราะว่าอันนี้พอดีเราไปเจอข่าวนี้มาแล้วก็แบบไม่ค่อยสบายใจแล้วก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะของเด็กโฮมสคูลที่กำลังเข้าช่วงวัยรุ่นก็อยากให้แบบมุมมองอะค่ะว่าจริงๆว่าความคิดเด็กโฮมสคูลอะเขาคิดแบบไหนแต่ไม่ได้แบบว่าชวนให้ทุกคนมาโฮมสคูลหรืออะไรนะคะแต่เรากำลังมองว่าการศึกษายังมีช่องโหว่อยู่ยังขาดหลายขั้นตอนหลาย step อยู่เงี้ยค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย